จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยลูกนะ
From not grasping the non-grasping itself
รวดเดียวเลย จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเลยลูกจากไม่เอาตัวไม่เอาเองรวดเดียวเลย
is instant. Non-attachment itself, all at once.
ไม่ใช่ไปเจริญ
Not to cultivate,
ไม่ใช่ไปบำเพ็ญตัวไหนลูกไป เจริญตัวไหนล่ะ
not to practice or train anything,
จบ ตัวจบเอง ตรงๆ
only to end the ending directly,
ยุติตัวยุติเองตรงๆ
stop the stopping,
ตรัสรู้ในตัวตรัสรู้เองตรงๆเลย
enlighten the enlightenment directly.
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลยลูกทุกอย่าง
From not holding to the not holding itself.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันเลยทุก
From not grasping the non-grasping itself
อย่างลูกทุกสิ่ง ทุกอย่าง
with everything.
ปัญหามาอยู่ตรงที่ตัวไปคอยทำมันนี่แหละ
The problem is
ตัวไปคอยเจริญนี่แหละ
the fixation to cultivate,
เออไปเจริญธาตุเจริญขันธ์เจริญจิตไป คอยทำมันแบบนั้นแบบนี้
to train body, mind to cultivate something always,
แม้แต่ตัวไปคอยละก็ยังเป็นตัวเจริญเลย
even the fixation to renounce, that is still a cultivation.
เออ ตัวไปคอยทิ้งก็ยังเป็นตัวเจริญเลย
The fixation to let go is the same.
ตัวไปคอยไม่มันก็ยังเป็นตัวไปเจริญอยู่เลยเออ
It's the cultivation. The one to disengage is the same. It is a cultivation.
ก็ไม่สิจากไม่ยึดตัวไม่จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไม่ก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
So let's go on disengage from not attached, the non-attachment itself.
ไม่ใช่ไปไม่ยึดอะไรลูกถ้าไปไม่ยึดอะไรก็ยัง เป็นตัวเข้าไป
Disengage means not attached, the non-attachment,
เจริญอยู่ นั่นแหละเรียกว่าสมุทัยปฏิบัติตัณหาปฏิบัติ
not called to cultivate anything. That is cause and effect, that is the two practice.
ดังนั้นทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลย
So everything, make a conclusion of it is from not grasping the non-grasping itself.
จากไม่เอา ตัวไม่เอาเองไป เลย จบตัวปฏิบัติ จบตัวหลงศึกษาจบตัว
Not attached, the non-attachment itself, to end the delusion,
หลงปฏิบัติ จบไปตัวหลงปฏิบัตินั่นแหละ
to practice, to educate,
จบไปตัว หลงศึกษานั่นแหละ
to learn anything, to, to end the practice, the education,
จบไอ้ตัวเจริญนั่นแหละจบไอ้ตัว บำเพ็ญนั่นแหละ
to end the cultivation, end the training.
เรียกว่าจบตัวจบเอง
That is to end the ending,
ยุติ ตัวยุติ เอง
to stop the stopping.
จากไม่ตัวไม่เองลูกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองสิ่งเดียวกัน
From disengage to disengaging, from not attached, the non-attachment is the same.
จากไม่เอา ตัวไม่เอาเองสิ่งเดียวกันเลย
It is two sentences. From not grasping the non-grasping
เรียกว่าจบตัวจบเองยุติตัวยุติเอง
itself, that is all the same. It is
ทุกอย่างพร้อมกัน
to end the ending, to stop the stopping, together with everything.
ไป ทุกอย่างพร้อมกันไปเลย
Together with everything always.
ยุติตัวยุติเองเหมือนกันจบตัวจบเองเหมือนกันทุก
Not attached to the non-attachment,
อย่าง เหมือนกันไปเลยลูก
to end the ending all together with everything.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนกัน จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเหมือน
From not grasping the non-grasping itself, from not attached to the non-attachment itself, all the same with everything.
กัน จากไม่ตัว ไม่เองเหมือนกันจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเหมือนกัน
From disengage the disengaging the same.
ทุกอย่างลูก เรียกว่าจบตัวจบช่วยกัน อย่างเดียวยุติตัวยุติช่วยกัน
That is
อย่างเดียว
to stop the stopping, help grasping
ไม่ใช่ไปจบอะไร ไม่ใช่ไปยุติอะไร
to end the ending, only to end the ending, not to end anything, only to help
ยุติ ตัวยุติ เองช่วยกันอย่าง เดียว จบตัวจบเองช่วยกันอย่างเดียวไม่ใช่ ไปจบอะไร
The stopping is not to end anything.
ลูก ถ้าไปจบอะไรแล้วมันจะไม่จบตัว จบเอง
To end the stop, this
ถ้าจะไปยุติ อะไรเนี่ยมันจะไม่ยุติตัวยุติเอง
to end. Try to stop anything is still not
ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูกมันจะได้จบตัวไม่เอา
Not grasping the non-grasping itself, so it is to end the not grasping.
จบตัวไป คอยไม่เอา ไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละลูกมันจะได้จบ
End fixation with not grasping anything,
ตัวไปคอยยึดไปคอยไม่ยึด
not attached, the same, not attached, the non-attachment itself. You end the attempt to not attach to things.
แล้วก็ ทุกอย่างพร้อมกันไปเลยเหมือนกันไปเลย
And together with everything on the same
จบตัวจบเหมือนกันไปเลยลูก
throughout, and the ending throughout all the same.
ทุกอย่างมันจากไม่เอาตัวแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Everything is from not grasping, even the non-grasping itself as it is.
อยู่ แล้วเนี่ยนะ ไปหลงเจริญไปหลง บำเพ็ญมันก็เลยกลายเป็นสังสวัสดิ์แห่งตัวศึกษา
The only deluded, incultivated in training, that's why
สังสวัสดิ์แห่ง ตัวปฏิบัติขึ้นมา
you are caught up
แล้วก็ต้องไปเป็น วิบากเสวยผลของตัวศึกษาผลของตัวปฏิบัตินั่นคืออะไร
in this samsara of education, of training,
เวทนานิวรณ์ ภพภูมิ
and you have to get the result,
เวทนา
have to face the consequence of, the, of those practices, which are the realms of existence.
นิวรณ์ ภพภูมิ ไม่ก็จาก
To disengage,
ไม่เองเลยไม่ก็ จากไม่ตัวไม่เองไม่ตัวไม่เอง
disengage, the disengaging, disengage, the disengaging,
ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
not attached to the non-attachment, not grasping the non-grasping.
ไม่เอาตัวไม่เอา เอง สองหายยังได้ฟังด้วย สองหายเนี่ยหายหัวเป็นหลายเวลา อยากไหม้ตัวไหม้เองเลยทุกอย่างลูก
Grasping the non-grasping itself with everything.
สรุปจบตัวจบให้เลย
That is to end the ending.
อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยทุกอย่างเออ
For not grasping the non-grasping itself.
ไม่ใช่ไปไม่เอาอะไร
This to try to not grasp
อยากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยทุกอย่างลูก
the non-attachment with everything.
อืมไม่ใช่ไปคอยไม่ยึดอะไร
Try to not attach to anything.
มันจะได้จบตัวไปคอยไม่จบไปตัวไปคอยไม่ยึดจบตัวไปคอยไม่เอา
这样才能结束那个退的去执，退 的去不要，退的去不 执着。
To try to end, to not grasping, to disengage.
มันไม่ใช่ตัวปฏิบัตินะตัวปฏิบัตินี่มันหลงนะเออเป็นสังส
它不是修
Practicing training anything,
วัสดิ์อยู่ ตัณหาปฏิบัติ
training and practice
话
the delusion, the desire,
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยทุก อย่างลูกเออ
not grasping
结
ไม่ใช่ไม่เอาอะไรนะ
不要所有事情不要什
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเออ
Not
么，就 结束，
to not grasping
不要什么。
จิตมันก็ไม่ใช่การเอาจิตไปเองสภาวะมันก็จะไม่ไม่ใช่การเอากันในสภาวะไปเอง
意识激发的不要什受罪激发 的不要
The mind
จิตก็จะไม่ใช่การเอากันในจิตไปเองเลย
什么，意识的话去激发的不是抓取
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ใช่ไม่เอาอะไร
什么，不是说也不要什么，
It is
不是说什么不要什么。
อืมนั่นแหละ มันจะคลายทิ้งคลายกันไปเองอืม
激发的 消收
Gonna be the relax,
消
นี่
let go, the relaxing
นั่นแหละจะค่อยสว่างสวายขึ้น
automatically.
这样才能
You shine
แล้วให้ทุกอย่างพร้อมกันไป
bright out, brightening out.
所有
สได้ สว่างช่วย
And don't forget,
这 样
don't forget to open up to everything.
帮助光明，
So everything
สว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างสว่างล้างสังสวัสดิ์สว่างล้างทุก
帮助着帮助
as well.
สิ่งอย่าง
相信所有一切，帮 助相信所有 事情。
Brightening out take out everything to shine out.
อืม ไม่ใช่ไม่เอาอะไรนะ
是说是不要什么，
อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองฟังดีๆ
Not grasping
也
เออ
不要
anything, but
มันจะจบตัวปฏิบัติเลยอืม
这样的话会结束那个修持，
จบเลย
就结束，
you end all the
จบตัวคอยติดคอยหลุดให้
结束那个对的觉知，
เออจบตัวคอยละไม่ละให้เลยมันจะจบให้เลยจบตัวหลงปฏิบัติให้เลย
放结束对的叫做放，
เรียกว่าจบกิจ
就叫结束修持。
จบช่วยสังสวัสดิ์
时间结束。
And end the samsara simultaneously.
ต่อไปก็ไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดกันแบบไหนอีกแล้ว
再
You won't
จบ
抓
จบตัวหลงคอยติดคอยหลุด
结束是放。
อยากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
不要执着，只是也不执着。
อยากไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง เนี่ย มันจะยิ่งกว่าบานยิ่งบานไปอีก
八
เรียบร้อยเลย จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองก็เรียบร้อยเลย เสียวซ่าน เตียวเสียวซ่านเลย
这样就可以消散消失。
เห็นไหมตรงไหน ตามนั้นเลยนะ
就照着这样做，
เออเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเสียวซ่านเตียวเสียวซ่านเลย
照着这样，它就会
อืม จากไม่เอาตัวไม่เอาเองตัวนี้ลูกมันนอกเหนือตูมนอกเหนือบาน
照着就是消散又消散。源自于不要也不要，但是它是
มันสว่างแต่มันจะนอกเหนือสว่างไม่สว่างไปเองเลยมันจะไร้ร่องรอยไร้ขอบเขตไป
超越这样的光明，但是它会超越光光，
กลายเป็นว่างล้างไปเรื่อยๆ
就是连自己不断的消散，不清晰，
สั้นๆหมดสั้น
它是一个结束
แต่แต่ทุกอย่างแต่หมายถึงทุกอย่างมันจะอยู่
但是是
แล้วมันจะกลายเป็นคุณอารายช่วยมันช่วย
来了，帮助着消散，帮助着。
ทิ้งตัวทิ้งเองไป ไม่ใช่เดินในเดินเออ อย่ามัวแต่เดินในเดินสิลูกก็เออ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปสิทุกอย่างจากทิ้งตัวทิ้งเอง สรุปล้างสรุปไปสิ จะได้เป็นการโปรด ไม่งั้นก็เป็นอริบท แบบหลงอริบทนั่นแหละเดินหลงเดินเดินอะไรในเดินนั่นแหละเออ
在这
หลงแบบเดิมๆ
原有的
สรุปล้างสรุปเรื่อยๆ
要得到
นุสติขึ้นมาล้างตัวนุสติเรื่อยๆลูก จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยทุกอย่าง
是源自于连不要本身
มันซ้อนซ้อนซ้อนมันจะเลิก
也
ตัณหาซ้อนเลิกอุปทานซ้อนไปเอง
欲望围绕掺杂在其中的那些，自会得到清洗。
เดี๋ยวมันก็คลายทิ้งคลายไปเอง
这样的话，七自发的消散就消散。
จิตมันไม่ใช่การเอาจิตไง
意识不是要意识，
เออ ทุกอย่างมันจากไม่เอาแม้
所有都是源自
แม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
连不要本身也不要。
จิตมันไม่ใช่การเอาซ้อนจิต
意识不是有那个要掺杂到意识中，
สภาวะลักษณะมันก็ไม่ใช่การเอาซ้อนเข้าไป
不
สภาวะจิตสภาวะธรรม
要受有的法受
สภาวะมันไม่เอาใครใครก็อย่าไปเอาสภาวะจิตจริงๆมันก็ไม่เอาใครหรอกมันจะไปเอาจิต
意识没有
จิตอนัตตา
神也不要去要意识。
อนัตตาธาตุอนัตตาธรรมอนัตตาจิต
如果元素
จิตมันไม่มันไม่เอาแม้กระทั่งจิตเองจิตมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวมันเองอยู่แล้วลูกเออ
就不要
ไปหลงเอาซ้อนเอาซ้อนมันก็เลยกลายเป็นวิบากแห่งอุปทานวิบากแห่ง
欲望掺杂，所以
ตัณหาวิบากแห่งโมหะอยู่นั่น
变成了欲望的业障，迷惑的业障。
ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองเลยทุกอย่าง
源自于不要本身，
อย่างนี้ เรียกว่าไม่ยึดตัวไม่ยึดเองจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองจากไม่ตัวไม่เอง
源自于
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
着本自身也不执着，源自于连
อันนี้ใช้ภาษาพื้นๆที่สุดแล้วอืม
这已经是用最基础的语言。
ฟังแบบไม่ต้องทำความเข้าใจฟังแล้วก็เป็นเนื้อหาตามนั้นไปเลยใช้ภาษาที่มันพื้นๆที่สุดแล้วไง
就听就
ฟังแบบไม่ต้องทำความเข้าใจฟังแล้วก็เป็นเนื้อหาตามที่ฟังไปเลย
你听到什么就照这样子就造成那个内
จากไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
不要
จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
disengage
ฟังแล้วก็เป็นเนื้อหาตามนั้นไปเลยไม่ต้องไปแปลอีก
听了过后就照这样的内容，
ไม่ต้องไปทำความเข้าใจหาเหวอะไรอีก
不用再去怎么的
Anything.
把它一切。
The essence according to what you know.
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว เอง
这
From not
ก็ตามนั้นไป
个是
related to the
เลยก็ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปเลยไม่ต้องไปแปลอีกไม่ต้องไปทำความเข้าใจอีก
无关无关，照这样不要再去翻译，不要再去说，也不要再去分析。
ไม่ต้องไปเกินอีก ทุกประโยคเป็นเนื้อมันเป็นเนื้อหาตรัสรู้ในประโยคของเขาเองทั้งนั้น
每一句话都是
The
เราไม่ต้องไปแถมไปต่ออะไรอีก
我们不去再
มันเบ็ดเสร็จอยู่แล้วลูกทุกประโยคมันก็จบในประโยคของเขาเองอยู่แล้วที่ให้ไปเนี่ย
已经结束了，
แต่ก็ขยันนุสติขึ้นมา
但是就尽快的想起来。
But we just be diligent
ล้างตัวนุสติเองบ่อยๆสังสารวัฏจะได้
these sentences
那整个轮回世界就能
and the samsara can get the benefit
得到，
จบไปด้วยกัน
共同一起结束。
simultaneously every time you recite the same time and
ไม่ใช่มัวแต่หลงศึกษาหลงปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วก็หลงในผลของตัวปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย
不是只顾着你去不断的学习修持然后陷入在修持的那些所得里，
ตัวผู้สร้างตัวผู้เสวยผลเนี่ยเขาเรียกว่ามันสมุทัยนะ
既是造业者，也是受业者。
ตัณหามันเป็นตัณหาดันทุลังตัณหาปรุงแต่ง
是欲望创办
ตัณหาปรุงแต่งตัวศึกษาตัณหาปรุงแต่งตัวปฏิบัติตัณหาเสี้ยมตัวศึกษาตัณหาเสี้ยมตัวปฏิบัติ
的，欲望创办了修持，欲望挑唆着这些修持
To learn,
学习。
to practice.
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไม่ได้กันเลยทุกอย่างอย่างเนี้ย
无关无关，所有一共，
พื้นๆอยู่แล้วลูก
这已经是最基本。
Simple and basic.
ไม่ต้องไปไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วไง
再去无关的事，
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ
就连其无关的事
เรียกว่าไม่เกี่ยวจบตัวไม่เกี่ยวเอง
这叫无关结束无关的事，
ถ้าอย่างเนี้ยมันจบตัวจบเองไม่ต้องไปหลงจบอะไร
这就是结束到结束的事，你不用去
ถ้าอย่างเนี้ยมันจะจบตัวหลงจบซะเองเลย
如果这样的话，就是结束的你也是结束，你不用再去结束的事。
ไม่ต้องไปหลงจบอะไร อย่างเนี้ยมันจะจบตัวหลงจบซะเอง
这样子的话，它就会结束你去结束的东西。
พอจากไม่ตัวไม่เองทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วมันก็จบตัวจบเอง
所有的就已经结束
จบตัวหลงจบซะเองเลยยุติตัวหลงยุติซะเองเลยอย่างเนี้ยเรียบร้อยเลย
这样就可以。
ตัวไม่เองไปเลย อยากไม่ไม่เอาไม่ไปเลยสิ จะได้ไม่เลื่อนลอย จบตัวจบช่วยกันอย่างนี้ ยุติตัวยุติช่วยกันเลยอย่างนี้เลย จากไม่ตัวไม่เองกันแบบไม่มีขอบเขต จากไม่ตัวไม่เองกันแบบทุกอย่างไปด้วยกัน พร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่างลูก จากไม่ตัวไม่เองพร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเนี้ยจบตัวจบช่วยกันยุติตัวยุติช่วยกัน ภาษาพื้นๆเอง แต่นั้นมันอยู่ที่ใช้ให้ให้เป็นเออพื้นพื้น
在会用，它就是
ประโยคไหนก็นิพพานล้าง
任何一句话的话，就涅槃
ทุกอย่าง ล้างทั้งสังสารวัฏและล้างทั้งสิ่งที่ไม่ใช่สังสารวัฏ
清除
พร้อมกันไปทุกอย่าง
对，
ประโยคไหนก็ได้
不动，
ใช้ให้เป็น
还会用。
พอจากไม่ตัวไม่เองก็คือทุกอย่างไว้ด้วยกันเลยเรียบร้อยเลยก็แบบไม่มีขอบเขต จบตัวจบช่วยกันยุติตัวยุติช่วยกัน
帮助的
เรียบร้อยเลย
帮助
ใช้ได้หมดอะมันอยู่ที่ใช้เป็นหรือเปล่า
都能用，
หรือไม่แค่ไม่ ถ้าไม่แค่ไม่มันก็ยังแค่ยังคายังคาไม่อยู่ใช้ไม่เป็นนี่
Only to the disengaged,
用。
still stuck in the self. That is only how extinction
จากไม่ตัวไม่เองไม่ได้กันเลยหรือว่าไม่ไม่เอาไม่ไง
Disengage, the disengage in the self. That is
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
是那些无边
แต่นั้นไม่ก็คือไม่มีขอบเขต
这就是无边。